อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำพระเครื่องอีกหนึ่งสายนะครับ จะมาสอนวิธีการดูการแยกแยะนะครับ พระเครื่องอีกหนึ่งสายนั่นก็คือ พระเครื่องหลวงพ่อทองอยู่ วัดบางสะเลนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ พี่ๆนะ จังหวัดชลบุรี ท่านเนี่ยเป็นศิษย์ของหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะ แล้วก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับ ซึ่งซึ่งท่านเนี่ยน่าจะเสียชีวิตราวๆมรณภาพราวๆปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ปลายๆถึง สิบห้า นะครับ อันนี้ยังไม่แน่ชัด สำหรับเอ่อพระเครื่องเนี่ยของท่านเนี่ยจะมีหลากหลายนะครับ มีทั้งพระเครื่องเครื่องรางนะครับ โดยที่แบบว่ายังยังหาคนสะสมได้น้อยนะครับ แต่ว่ายังพอมีในพื้นที่บางสะเลเยอะแยะนะครับ ยังพอมีนะครับ แต่ว่ารอบนอกเนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ ก็วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนให้ดูนะครับ มามาไม่ได้ว่าสอนมาแยกแยะให้ดูนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อทองอยู่วัดบางสะเลนะครับ หน้าเหรียญเนี่ยจะเป็นหลวงพ่อปานนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับ เป็นอาจารย์ของท่านนะครับนะ อ่ะวันนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญรุ่นแรกนะครับ จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสาม นะครับ หรือว่า สองห้าศูนย์สาม นะครับ วันนี้ผมผมผมจะมาแนะนำนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยน่าจะแยกได้ แยกได้สองเนื้อนะครับ เหรียญปีศูนย์สามรุ่นแรกเนี่ยจะมีเนื้อทองแดงนะครับ กับอัลปาก้านะครับ เพียงสองเนื้อนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะพี่ๆทุกคนนะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อทองอยู่นะครับ เหรียญรุ่นนี้เขาจะเรียกว่าเหรียญเจ๊กต้มนะครับพี่ๆ เหรียญเจ๊กต้มคือ เท่าที่ผมฟังประวัติมาเนี่ยคือหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อเนี่ยจะให้คนเจ๊กเนี่ยเอาเหรียญเนี่ยไปทำเป็นเนื้ออัลปาก้าทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเจ๊กต้มนี่ก็คือเป็นเหรียญทองแดงนะครับ แล้วมาชุบนะครับ ก็หลวงพ่อก็เลยบอกว่าเออไอ้เจ๊กมึงต้มกูแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เหรียญทองแดงเขาจะเรียกว่าเหรียญเจ๊กต้มนะครับ เป็นเนื้อทองแดง นี่ก็เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูครับสำหรับเหรียญที่นิยมที่สุดรุ่นแรกนะของหลวงพ่อทองอยู่วัดบางสะเลคือเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ปีศูนย์สามนะครับ พี่ๆดูนะ ปีศูนย์สามนะครับ เขาเรียกกันว่าเหรียญเจ๊กต้มนะครับ เหรียญปีสองพันห้าร้อยสามนะครับ เหรียญทองแดงเป็นเหรียญที่หายากสุดนะครับ นิยมสุดนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมันจะสั่นนิดนึงต้องขออภัยนะครับ มือใหม่นะครับนะ อ่ะเหรียญเหรียญเหรียญรุ่นแรกปีศูนย์สามนะครับ เขาจะเรียกว่ามันข้างหลังจะมีสายฝนแบบนี้นะครับ เหรียญเนี่ยมีปีศูนย์สามแล้วก็หนึ่งสามหนึ่งสี่นะครับแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะเป็นปีศูนย์สามนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะมาสอนดูเหรียญหนึ่งสามกับ ศูนย์สามหนึ่งสี่แยกกันยังไงนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญเจ๊กต้มเนื้อทองแดงนะครับพี่เห็นไหม เหรียญรุ่นนี้มีสองเนื้อนะครับปีสองพันห้าร้อยสามเนี่ยเหรียญรุ่นนี้มีสองเนื้อนะครับเนื้อแรกคือเหรียญ เหรียญทองแดงนะพี่ๆลองดูนะครับตัวตัดก็เป็น ธรรมชาติปกติเลยนะครับนะเหรียญเหรียญรุ่นนี้ยังไม่มีปลอมนะครับ หรือมีแต่ผมยังไม่เห็นก็ไม่รู้นะเออนะครับแล้วก็ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อเลยนะที่จัดสร้างนะครับ ตามจริงเหรียญยอดนิยมรุ่นอื่นๆก็มีนะครับสกูตเตอร์เองเก็บเขา อ่ะเหรียญเหรียญทองแดงนะครับ อ่ะมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับอันนี้คือเหรียญรุ่นนี้ปีศูนย์สามนะครับชัดเจนนะครับพี่ๆนะมีสองเนื้อนะครับคือหนึ่งเลยคือเหรียญเนื้อเนื้อทองแดงนะครับ สองนะครับเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับพี่ๆเห็นไหม จริงๆเจตนาหลวงพ่อเนี่ยเขาจะให้ทำรุ่นนี้นะครับ เออจะให้ทำเป็นเนื้ออันอัลปาก้านะครับแต่ว่า โดนเจ๊กหลอกนะครับเลยมีทองแดงเข้ามาเสริม เอ่อเข้ามาด้วยนะครับ กลายเป็นว่าเหรียญทองแดงแพงที่สุดนะเอออ่ะเหรียญรุ่นนี้ก็จะมีสายฝน ชัดเจนนะครับทั้งตัวเหรียญเลยนะครับก็คือเหรียญศูนย์สามนะพี่ๆเห็นไหม เหรียญรุ่นนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ชุบนิกเกิลนะครับ อ่ะอันนี้คือเนื้อที่สองนะครับคืออัลปาก้านะครับ พระรุ่นนี้ปีศูนย์สามแบบชัดเจนจะมีแค่สองเนื้อนะครับเห็นไหม จะมีสายฝน ชัดเจนนะ <coughs> สายฝนจะทั้งเหรียญเลยนะครับพี่ๆเนี่ย นี่คือเหรียญศูนย์สามนะ ให้ดูความชัดนะครับ อันนี้คือเหรียญศูนย์สามนะครับพี่ๆนะ เป็นธรรมชาตินะครับพระยังเล่นไม่ยากนะหลวงพ่อทองอยู่วัดบางสะเล ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อปานนะครับด้านหลังจะเป็นหลวงพ่ออยู่นี่คือเหรียญรุ่นแรกนะครับ นะครับ อันนี้คือเราทำความรู้จักกับเหรียญรุ่นแรกก่อนนะอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับนะ จัดสร้างข่าวเดียวปีสองพันห้าร้อยสามนะครับหลังจากนั้นมีเหรียญหนึ่งสามหนึ่งสี่เป็นพิมพ์ใกล้เคียงกันทั้งหมดนะ อันนี้คือเหรียญรุ่นแรกอ่านะครับ จบนะพระมีสองเนื้อนะครับพี่พระ พระเหรียญรุ่นปีศูนย์สามเนี่ยมีสองเนื้อนะครับแต่ว่าผิวเนี่ย ผิวมีหลายเฉดอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ อันดับแรกเนี่ยคือเป็นเหรียญทองแดงนะครับโดยพื้นฐานเลยอันนี้รู้สึกจะเป็นทองแดงรมดำนะครับ ทองแดงรมดำก็ยังมีมีนะครับมีในประวัตินะเออนี่คือเหรียญเหรียญทองแดงรมดำนะครับด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อปานด้านหลังเป็นหลวงพ่อทองอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมหลักการพิจารณาศูนย์สามคือสายฝนเต็มเหรียญทั้งหมดนะครับ ขนาดว่า พระใช้มาหน่อยนะครับ ยังยัง ยังมีให้พิจารณานะครับเนี่ยเห็นไหม นี่คือเหรียญปีศูนย์สามครับอ่ะ เหรียญแรก standard เลยนะครับปีศูนย์สามเฉดนี้ก็คือว่าเหรียญทองแดงรมดำนะครับทั่วไปนะ ทองแดงรมดำปีศูนย์สามคือนิยมสุดนะทองแดงนี่จะแพงกว่าอัลปาก้านะครับนะทองแดงจะแพงกว่าอัลปาก้านะครับ อันนี้คือธรรมดานะครับและขยับขึ้นมาหน่อยคือเป็นเหรียญนี้นะครับพี่ๆนะ ขยับขึ้นมาหน่อยจะเป็นเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญทองแดงกระไหลเงินนะครับ แบบนี้หายากนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนเหรียญเหรียญเนี้ยจะเป็นอัลปาก้าชุบชุบนิกเกิลหรือกระไหลเงินนะแต่สำหรับเหรียญนี้เป็นทองแดงกระไหลเงินนะครับ เห็นไหมครับเป็นอันนี้เป็นทองแดงกระไหลเงิน เห็นไหมมีสายฝนเหมือนกันทุกเหรียญนะครับเหรียญศูนย์สามจะมีสายฝนชัดเจนเหมือนกันหมดนะครับ เหรียญนี้ผิวเปิดนิดหน่อยทำให้ดูง่ายนะครับต้องขออภัยฝนตกนะครับอ่าเหรียญนี้คือเหรียญเหรียญรองท็อปนะครับเป็นเหรียญ อัลปาก้าเอ้ยเป็นเหรียญทองแดงกระไหลเงินนะครับเห็นไหมพี่ๆเหรียญเหรียญเขาจะสวยมากนะครับ อ่าอันนี้คือเหรียญศูนย์สามในวันนี้นะครับและเหรียญที่ top ที่สุดนะสวยๆเป็นหมื่นนะครับสวยๆเป็นหมื่นสวยๆเดิมๆเป็นหมื่นคือเหรียญ เหรียญทองแดงนะครับเหรียญทองแดงกระไหล กระไหลทองนะครับหายากมากนะครับเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้คือสภาพใช้นะครับสภาพผิว ผิวลอกหมดแล้วนะครับนะอ่านะครับ ผมจะเรียงตามความสำคัญนะครับเหรียญศูนย์สามเนี่ยจริงๆสำคัญทั้งหมดนะ แต่เหรียญที่นิยมที่สุดนะผมสรุปให้ง่ายๆคือเหรียญที่นิยมที่สุดเนี่ยคือศูนย์สามทองแดงกระไหลทองนี่คือท็อปสุดนะครับเป็นแจกกรรมการนะครับนะ แบบนี้นะ สี่ห้า ปีถึงจะได้สักเหรียญหนึ่งนะครับแบบเนี้ยนะครับนะ ส่วนเหรียญเนี้ย เป็นเหรียญทองแดง ทองแดงกระไหลเงินนะครับ จะเป็นเหรียญที่หายากรองลงมานะครับ หายากรองลงมา เห็นไหมครับทองแดงชัดเจนอ่ะแล้วก็เหรียญ standard ทั่วไปก็คือเหรียญเนื้อทองแดงรมดำหรือทองแดงมันปูนะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือเหรียญปีสองพันห้าร้อยสามทั้งหมดนะ เห็นไหมครับ อ่าแล้วที่ อัลปาก้านี่น่าจะถูกที่สุดนะอัลปาก้านี่น่าจะถูกที่สุดเหรียญอัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ เหรียญอัลปาก้านี่น่าจะถูกที่สุดนะพี่ๆเห็นไหมครับ อ่ะโอเคนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาต่อยอดเรื่อยๆนะสำหรับพระเครื่องของพ่อทองอยู่วัดบางเสร่นะครับจุดที่ดูว่าเป็นปีศูนย์สามนะครับ มันจะมีสายฝนทั้งเหรียญเลยนะครับพี่ลองสังเกตดูพระจะใช้จะอะไรมายังยังมีสายฝนนะเห็นไหมครับอ่าเหรียญที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ จะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับทั้งหมดนะเห็นไหม เราดูข้างหลังก็ได้นะครับดูข้างหลังแล้วสายฝนจะเต็มหลังเลยนะครับนะเห็นไหมครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับเหรียญที่สองนะครับอ่านี่เหรียญที่สองดูชัดเจนเลยนะอันนี้พระไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะครับ เหรียญปีศูนย์สามนะครับราคาหลักพัน กลางๆถึงหลักหมื่นนะครับถ้าสวยๆกระไหลทองนี่หลักหมื่นนะครับเห็นไหมครับ อ่าสายฝนชัดเจนนะด้านหลังสองเหรียญผ่านไปนะครับอ่าอันนี้เหรียญที่สามนะครับ อันนี้พระมีมีใช้มาก็ยังยังยังเห็นนะครับสายฝนนะพี่ๆเห็นไหมครับ พระมีใช้ก็ยังเห็นสายฝนนะ นี่เห็นไหมครับก็ชัดเจนนะครับนะอันนี้คือเหรียญศูนย์สามนะครับ เหรียญศูนย์สามหลวงพ่อทองอยู่วัดบางเสร่นะครับอ่าอย่างเหรียญอันปาก้า เหรียญนี้ก็มีสายฝนเหมือนกันนะครับเห็นไหมพี่ๆก็ชัดเจนนะวิธีการแยกเหรียญศูนย์สามนะนี่คือเหรียญศูนย์สามนะครับ เริ่มสตาร์ทที่ สามพันถึงหมื่นนะครับถ้ากระไหลทองสวยๆคงเป็นหมื่นนะเห็นไหมครับอ่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะใครที่รู้จักหลวงพ่อทองอยู่หรือว่า จะเก็บไว้ดูก็ฝาก กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ นะครับนะผมทำ channel เกี่ยวกับหลวงพ่อทองอยู่วัดบางเสร่ channel เรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวใครที่ช่วยสนับสนุนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับพี่ๆนะผมจะเอาคลิป ต่อยอดพระเครื่องหลวงพ่อทองอยู่มานะครับจะได้มีใน YouTube นะเดี๋ยวใคร search หาเกี่ยวกับพระเครื่อง หลวงพ่อทองอยู่จะได้เจอนะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับปีสองพันห้าร้อยสามนะครับเป็นเหรียญไข่นะครับเขาเรียกเหรียญไข่ เหรียญไข่นะครับ นะครับนะอ่ะโอเคนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับสิบเอ็ดนาทีพอดีนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ